ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว ขอเจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ขอแสดงความไว้อาลัย แด่ โยม แตงโม ไว้ณโอกาสนี้ สำหรับวันนี้ ก็จะเอาบทเรียนจากโยมแตงโม มา เป็นครูที่จะ สอนหลักธรรมให้เห็นซึ่ง ตามความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้น สำหรับวันนี้ ก็จะกล่าวถึง คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเพื่อเอามาเทียบเคียงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับโยมแตงโม ในเรื่องของ ที่ว่าด้วยเรื่อง เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันทุกวันเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ความเจ็บไข้นั้น มันย่อมจะเกิดขึ้น กับโยมแตงโม ได้เสมอเสมออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคในหัวโรคในตาโรคในปากโรคในฟันโรคในท้อง เช่นปวดหัวปวดขาปวดฟันปวดเข่าปวดหลังปวดเอวปวดท้อง เป็นต้นโรคหิวโรคกระหายเป็นต้น ดังนั้น เราทั้งหลาย เราควรที่จะ เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เอามาพิจารณาทุกวันทุกวัน เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจตามความเป็นจริง โดยความเป็นจริง เพื่อให้เรา ได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมที่จะเกิดขึ้นกับเราเป็นแน่แท้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ดังนั้น ถ้าเรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ซะแล้ว เราก็จะได้ รับมือกับมันได้อย่างทันท่วงทีเช่นบางโรคป้องกันได้ก็ป้องกันบางโรคเกิดขึ้นแล้วก็รักษาบางโรคเกิดขึ้นแล้วรักษาไม่หายก็ต้องทำใจนะให้มันเกิดขึ้นแต่เพียงกายอย่าให้มันเกิดขึ้นนะในใจของเรากายเป็นทุกข์แต่อย่าให้ใจเป็นทุกข์ดังนั้นแล้ว เราก็จะ เกิดความเข้าใจและปล่อยวางในความยึดมั่นถือมั่นและอีกอย่างเมื่อถ้าเรายังไม่ได้ป่วยมากมายอะไร เราก็ยัง สร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเอง อย่างมากมายมหาศาลได้แต่ถ้าเราประมาทแล้ว เราปล่อยให้โรคภัยไข้เจ็บมัน เกิดขึ้นกับเราโดยทุพพลภาพก็ดีเช่นตาบอดหูหนวกหรือว่าพิกลพิการไปหรือว่าเป็นโรคติดเตียงอุบัติเหตุอุบัติภัยอะไรไปที่มันไม่สามารถจะสร้างคุณงามความดีอะไรได้ มันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้อีกแล้วดังนั้นก็ขอฝากหลักธรรม ว่าด้วยเรื่อง การพิจารณา ให้เห็นถึงความเป็นจริงในความเป็นรังแห่งโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าอาทีนวสัญญาไว้ณ โอกาสนี้ ขอให้บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงสำเร็จประโยชน์แด่ท่านทั้งหลายและคุณโยมแตงโมให้มีความสุขความเจริญทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ